ครับวันนี้ครับทีมงานเกียรตินำกินไม่มีคอนเทนต์อะไรก็ มาย่างไส้กันกินครับพี่น้อง มาย่างไส้กำลังดังไฟก่อไฟอยู่ครับแล้วก็จะมีการทอดไข่ ต้มหน่อไม้น้ำพริกกะปิ วันนี้คอนเทนต์ไม่มีครับมา relax relax สบายสบาย
โอ้ยเขาเดียวกูไป อันนี้เขาขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วพากันไปเลยแหละ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มีมีไส้พันตะไคร้กับ ชุดหมูรวมกับมิก มี มีอย่างแน่หน้ากากบอก ชุดรวมนะมันมีสองชุด
ก็
หน้ากากมีอันเพดานบอก เพดานเออมีสองชุดครับ
ใจเอ็นจี
สร้างมาสองชุดวันนี้ สร้างมากิน ว่าเป็นเวลาวันหยุดครับไม่ได้ให้คอนเทนต์ออกมานี่แต่ยัน ท่านผู้ชมคิดฮอต คุยไว้คิดลงคลิป นานเลยครับ ก็เลย เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งพร้อม มันจะมีต้มหน่อไม้ครับเลย หน่อไม้ คิมชูแล้วก็ไผ่เลี้ยง และอันนี้ทอดไข่เรียบร้อยแล้วครับ จะมีน้ำพริกกะปินะโอ้ บรรยากาศ ครับท่านผู้ชมครับทีมงานเกียรตินำกิน มีคนหิวแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานเกียรตินำกิน มีคนหิวแล้ววันนี้ จัดการก้อนหมูแล้ว ทอดไข่ ต้มหน่อไม้ น้ำพริกกะปิ สุดยอดสุดยอดครับ ย่างย่างครับวันนี้ ยังเหลืออยู่พี่น้องที่อัน ครับตอนนี้ทีมงานพร้อมใจคุณลุกขึ้นมาเคียงข้างข้างเคียงกัน ลุกมาสังสรรค์กินข้าวโอ้โหแต่ละคนเนี่ย
เขาเว้าความหลังเต็ม
เราอยู่วะ ถ้าบอกคำว่าแม่นกินน้ำกินเกียนน้ำกิน ต้องคำทุกคลิป <laughs> อันนี้ไม่คอนเทนต์เลยนี่อย่างคำทุกคลิป
มาสี่โมงนะ
อันนี้ก็ยังย้ายอยู่วันนี้ยังเหลืออยู่ไหมพี่น้องเอ้ย
ยาวไปแล้วหกหกทุ่มมัน
ยังเหลืออยู่นี่ นกกระเพานกคนกระเพาคน เสียงนกอย่างพี่น้อง นกกระสาบบ่ นกกระนาบ่ มาอยู่บ้านสองปีหูจักมันเนาะ อัจฉริยะ
เรื่องเดียว
มามัน
อืม
จะแซ่บเนาะทำไม
ได้เหรอ
เออทำไม
แล้วมันมันไม่จบ อืม มันพักมันจบผม
แซ่บเนาะ จะได้ขอร้อง เล่นมัดโอ้ยตาย
อืม
โอ้ย เบียงมันน้อยอ่ะนี่
เสียงแง่ไปดูพุ่นอยู่พุ่น
อาหารปีบ่
ตากรรมการ
เกี่ยวเก็บเอา
เก็บใส่แล้วแอะแอะแอะใช่อยู่ นะร้อน
นี่ขี้หมูนี่ ขี้หมูธรรมดาเลยเขาตามอะไรเลยมันสวนน้อง ขี้หมูสวน
อืม อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
หลังบ้านนา
อยู่ไหน
นี่แหละ
นี่แหละไม่รู้อะไร
ให้มองไม่เห็น
เอาร้องให้มันจบซะ ได้มาครึ่งหนึ่งแล้ว
อยู่ในเมืองพ้น
ซุกมือคนได้สะซุกมือคนได้สะ
ทุกลุงพุ่นก็ว่าเขาค้อนเป็น
เมืองคนบ่แม่นเมืองพล
ลุงพุ่น
ซุปหมูกบมีนอนกับซี่ของ คำเย็น โอ้โห
ที่จนคำยังอีกวัน คนควาย หากิน
ทำ